สวัสดีค่ะ เป็นชุดเดรสนะคะ ตามแบบ ความยาวกระโปรงตามต้องการนะคะ ตัวนี้เป็นงานแขนกุดแม่แบบนะคะ ไซส์ M EP ที่ 481 เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบออกมาก่อนนะคะ ถ้าสร้างใหม่ก็คือรอบอก บวก1ลบ1นะคะ อกประมาณไซส์ M เนี่ยอกจะประมาณ 84 บวกหลวมเป็นแขนกุดนะคะ 8 เซนแล้วก็ หน้าใหญ่หลังเล็กนะคะ บวก1หลังลบ1ส่วนเอวนะคะ เป็นกระโปรงแยกชิ้น เอวเราก็จะ เอวไซส์ M เนี่ยจะอยู่ประมาณ 72 บวกหลวม 3 เอวไม่ต้องบวก1ลบ1นะคะ เพราะว่าเป็น 8 ชิ้น ก็คือ สะโพกก็ บวกหลวม 4 นะคะ สะโพกประมาณ 92 บวก 4 หาร 4 เลยนะคะ ไม่ต้องบวก1ลบ1เพราะว่าจะเป็นแยกชิ้นเป็น 8 ชิ้นนะคะ ก็จะมีแค่อกที่จะบวก1ลบ1ความยาวตามต้องการนะคะ ตัวนี้จะทำ ประมาณลงจากเข่าไปนิดนึง ประมาณ 25 นิ้ว จากเอวนะคะ 25 นิ้ว ความยาวนี่ตามต้องการได้เลยนะคะ ได้แล้วก็ตีตรงๆมาค่ะ สะโพกนะคะ ตีตรงลงมาเลยค่ะ ตัวนี้แม่แบบเป็นงานปิดเกล็ดครึ่งไหล่นะคะ เราก็จะหาเกล็ดเพราะตัวนี้จะเป็นงานแยกชิ้น 8 เซนครึ่ง อกห่าง บวก1ค่ะ เป็น9 เซนครึ่ง ตีมาเลยค่ะ ตียาวลงไปได้เลยนะคะ เกล็ดจะอยู่ที่3 เซน เซนครึ่ง เซนครึ่ง ด้านข้างเข้า1 เซนครึ่งนะคะ จากเอวลงมา 15 เซนเป็นปลายเกล็ด จะมีต่อเอวนะคะ จากเอววัดลงมา 1 เซน ปิดเกล็ดค่ะ ตัดออกไปได้เลยค่ะ ตัว กระโปรง จะแทรกหางปลานะคะ ด้านหน้าเนี่ยตรงกลางเป็นทบหน้า หางปลาจะบานอยู่เหมือนกันนะคะใช้8เซน ถ้าชอบบานมากก็10เซนได้นะคะ8เซน ถ้าไม่ชอบบานมากก็5เซนได้นะคะ ตีมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นบานจากเอวเลยนะคะตีขึ้นไปที่เอวได้เลยค่ะ ด้านข้าง8เซนค่ะเท่ากัน ตีขึ้นไปที่เอวได้เลยค่ะ ตอนนี้เป็นปลายที่ตัดแบบนี้นะคะเราขึ้น1เซนค่ะ มุมเขาจะได้ไม่ทิ่มลงนะคะ ได้แล้วเราก็แทรกค่ะ จะตัดเส้นนี้ก็ได้หรือเส้นนี้ก็ได้นะคะ แทรกหางปลา กิ้งค่ะ กิ้งตรงมุมนี้ไว้นะคะ ได้แล้วก็ตีมาเลยค่ะ ตีขึ้นมาที่เอวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแต่งมุมนิดนึง ตรงนี้ไม่มีนะคะ แต่งมุมนิดนึง แล้วก็วัดค่ะ กลางหน้า 24 ครึ่ง 24 ครึ่ง ดูด้านข้างนิดนึง ให้เขากลมกลืนกัน อันนี้ก็ตัดออกได้เลยนะคะ ชิ้นหน้าทบด้านหน้าตัด1ชิ้น ตรงนี้ตัด2ชิ้นนะคะ ชิ้นหน้า คอ ตามแบบคอลึกอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นคอสี่เหลี่ยม จากปุ่มคอลงมาประมาณ10เซน ตีตรงมาค่ะ เป็นงานแยกชิ้นนะคะ เดี๋ยว ปิดเกล็ดไหล่ค่ะ จากข้างคอ7เซน ปิดคอนะคะ 1เซนค่ะ ตรงนี้นะคะ 1เซน ปิดวงแขนค่ะ แม่แบบเป็นงานที่ปรับไหล่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งลงไว้8ไซส์เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบออกมาได้เลยค่ะ ปิดวงแขน ปิดเกล็ดคอ จะแต่งนิดนึงคอก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบมนๆ จะมนไม่มากนะคะ ตอนนี้งานจะแยกชิ้นมาทางคอนะคะ จะแยกชิ้นมาทางนี้ค่ะ ตรงนี้ก็มาร์กอกสูง ไหล่ล้ำแขนกุด ตรงนี้เหลือน้อยแล้วแล้วก็ล้ำประมาณ1เซนค่ะ ไหล่ก็จะเหลือประมาณ4เซน ชิ้นหลัง ชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะคะ ทบหน้าแล้วก็ตัดแยกมาทางนี้ได้เลยนะคะ สาบแขนกุดก็สาบประมาณนี้ ความยาวเท่ากับชิ้นหน้าเลยนะคะ 25 นิ้ว จากเอวนะคะ ตีตรงมาค่ะ เส้นกลางหลังตีตรงมาได้เลยค่ะ ตรงสะโพกตีตรงๆลงมาเลยค่ะ สะโพกกับเอวหน้าหลังเท่ากันนะคะ เป็นซิปหลัง จากเอวไว้เข้ามา1เซน ซิปหลังเส้นในนะคะ ต้องหักซิปทุกครั้งนะคะ ไม่นั้นเขาจะ โป่งๆนะคะ และติดซิป แต่ถ้าคนเอวหักเนี่ยสามารถเข้าได้มากกว่า1เซนนะคะ อันนี้เป็นทั่วๆไป อันนี้แม่แบบเป็นตัวรวมนะคะ เราหาเกล็ดก่อนค่ะ ด้านข้างเซนครึ่ง เอวนะคะ แบ่งครึ่ง เกล็ด3เซนก็เซนครึ่ง เซนครึ่ง จากเอวลงมา15เซนเป็นปลายเกล็ด ตรงปลายเกล็ดตีลงมาได้เลยค่ะ ตีให้เขาปัดออกทางด้านข้างนะคะไม่เอาเฉียงเข้าไปตรงเส้นกลางหลัง ให้เขาปัดออก ด้านหน้าแทรกหางปลาอยู่ที่8เซนนะคะ เท่ากัน8เซน8เซน ด้านข้างก็8เซน ดีขึ้นไปที่เอวได้เลยค่ะ แทรกหางปลานะคะ ตัดมุม1เซนค่ะ ต่อเอวนะคะ วัดลง1เซนจากเส้นเอว ปิดเกล็ด ฟ้านเอวค่ะ อันนี้ก็ตัดแยกจะตัดเส้นนี้หรือเส้นนี้ก็ได้นะคะ แทรกหางปลา ในขณะที่ดูถ้าคลิปวิดีโอเร็วไปนะคะ จิ้มลงกลางจอ จะมีรูปฟันเฟืองขึ้นมานะคะ กดไปที่รูปฟันเฟืองลดระดับความเร็วลงนะคะ กิ้งตรงมุมไว้ค่ะ ตีมาที่เส้นเอวเลยค่ะ ตรงเกล็ดนี้ตัดทิ้งไปเลยนะคะ แต่งมุมนิดนึง วัดให้เท่ากันค่ะ แต่งมุมนิดนึงไม่ให้เขาแบบเป็นมุมแหลม ด้านข้าง ก็ชิ้นหลังตัด2ชิ้น ชิ้นหน้าตัด ชิ้นหลังด้านข้างตัด2ชิ้นนะคะ ตรงซิปเราก็ตีออกไปเลยค่ะ ให้เขา บาน ประมาณนิ้วกับ1กระเบียด ตรงนี้นะคะ ก็เป็นซิปหลัง ดูในส่วนของคอ แขนกุดจะมีปิดบ่าหลังนะคะ เพื่อไม่ให้ตรงเนี้ยเขาแบบอ้า จะปิดก่อนที่จะปรับไหล่นะคะ ปิดวงแขนหน้าแล้วก็ปิดตรงบ่าหลัง แล้วก็ปรับไหล่ แขนกุดจะปรับไม่เหมือนกับเสื้อมีแขนนะคะ ด้านหน้ากดคอลงครึ่งเซนค่ะ จับข้างคอเป็นเกณฑ์ ความเล็กก็อยู่ประมาณบ่าหลังนะคะ ก็ตีลงไปเลยค่ะ ตรงนี้อย่าให้เขาแบบ เป็นมุมอย่างนี้นะคะ ให้เขาแบบกลมกลืนกันลงไปแบบเนี้ย ไม่เอาเป็นมุม ได้แล้วก็มน มนนิดนึง มนไม่เยอะนะคะ แล้วก็ มาทางนี้ได้เลยค่ะ ใช้เส้นที่ล้ำนะคะ ล้ำขึ้นมา1เซน บ่าหลัง ตอนนี้ตรงซิป ถ้าเป็นแบบนี้หัวซิปเขาจะกระดกนะคะ เราวัดเข้ามาเลยค่ะ จากเส้นกลาง1เซนนะคะ ถ้าเป็นซิปหลังแล้วก็คอลึกเนี่ย ตรงนี้ประมาณ1เซน ตีตรงมาที่เส้นเอวได้เลยค่ะ ตรงนี้เขาจะได้ไม่เหลือนะคะ คอ มาทางเหมือนกับด้านหน้าเนี่ยเขาจะขีดมาทาง ตรงเนี้ยนิดนึง ก็เป็นแยกชิ้นมาทางนี้นะคะ ตรงนี้ทิ้งแล้วก็แยกชิ้น สาบก็ตัดมานี่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็ตัดขึ้นมาได้เลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชุดเดรสคอเหลี่ยม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ